แล้วก็เมื่อวานจริงๆข่าวในประเทศเริ่มเงียบๆนะพี่มนต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็กลับมาพูดกันเรื่องของตัวรายละเอียดมากขึ้นนะครับสำหรับนโยบายแก้หนี้ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องแจกเงิน
ใช่
หมื่น บาทนะครับ อ่า สำหรับผู้สูงอายุนะครับหกสิบ
อืม
ปีขึ้นไปนะครับสำหรับมาตรการแก้หนี้อย่างที่พี่มนต์บอกว่าไซส์จริงๆก็ใหญ่นะ
อืม
อย่างแจกเงินเนี่ยแค่ ห้าแสน ล้านเองนะครับแต่อันนี้
ใช่
หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเลยถ้าแก้หนี้ได้จริงเนี่ยก็มันก็ช่วยให้พอคนหนี้น้อยลงก็มีกำลังซื้อกลับมา
อืม
ซื้อจับจ่ายใช้สอยได้อีกนะครับอันนี้ก็มีผลในระยะยาวได้ด้วยนะครับในอนาคตก็ตรงนี้คิดว่าน่าจะช่วยได้ สองจุดสาม ล้านบัญชีเลยนะครับก็เอ่อสำหรับตรงนี้จะเป็นคนที่เป็นหนี้เสียนะครับเอ่ออายุไม่เกินหนึ่งปีนะครับเขาก็จะปิดวันนับเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับเอ่อตรงนี้เอ่อก็จะช่วยประมาณสามปีนะครับก็คือเอ่อตัวดอกเบี้ยเนี่ยไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยนะ
อืม ตอนนี้ต้อง ต้อง ต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึง เขาใช้คำว่าพักดอก คำว่าพักดอกเนี่ยไม่ได้ยกให้ เท่าที่ เท่าที่ฟังก็คือไม่ได้ยกว่า ไม่ได้ยกออกไปเลย แต่ว่าไปทบ ทบ ทบ แล้วก็ไปจ่ายในปีที่สี่ ก็คือ สาม ปีแรกเนี่ย สิ่งที่จ่ายคือจ่ายตัวต้น ซึ่งก็แน่นอนก็ทำให้ดอกมันลดแหละ อันนี้ก็ความกังวลที่คนกลัวกันก็คือเรื่องพอดอกมันลดเนี่ย มันก็เหมือนกับ impact ไปที่ statement ของแบงก์ค่อนข้างตรง แต่อย่างที่เรียนว่าการลด เอฟ ไอ ดี เอฟ เหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ก็คือเหมือนคลังเนี่ยเอาเงินที่ต้องให้คลังเนี่ยกลับมาให้แบงก์แล้วไปชดเชยในตัวดอกเบี้ยที่จะลดลงจากการ อ่า ต้นที่ลดลงนั่นแหละ อันนี้ก็ต้องมาคำนวณกันอีกทีว่าแต่ละแบงก์นี่จะ impact กันมากน้อยแค่ไหน อย่างที่เรียนว่าพอพูดว่า อ่า ไม่ต้องจ่ายดอก แล้วเหมือนดอกเบี้ยรับอะไรของแบงก์หายไปเนี่ย sentiment ก็อาจจะเป็นลบนิดนึงกับกลุ่มแบงก์นะครับ แต่ว่าถ้า net net ออกมาแล้วเนี่ย การที่ลด เอฟ ไอ ดี เอฟ แล้วก็ได้หนี้ อ่า ที่มันไม่เคยจ่ายแล้วจ่ายกลับมาเนี่ย ใน ในเชิง sentiment อีกท่านหนึ่งก็คือมันก็ดูเป็นบวกในระยะยาวได้เหมือนกันนะ แทนที่มันจะเป็น เอ็น พี แอล หรือเขาตายไปอะไรเงี้ย มันก็ทำให้กลับมาได้ปุ๊บเนี่ย พวกหนี้ตรงนี้ซึ่งมันก้อนตั้ง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเนี่ย มันก็ revive เข้ามาในระบบได้ ถ้าได้สักครึ่งหนึ่งนี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คลังเขาคาดหวังแหละ แต่ว่าต้องดู แล้วก็ต้องดูว่าไอ้ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ที่ลดไปแล้วเนี่ย มันพอไหม ช่วยได้ไหม แล้วก็สถาบันการเงินจะช่วยได้อีกเท่าไหร่ ซึ่งก็แน่นอนก็อาจจะต้องมีการควักเนื้อบ้างนิดนึง เพื่อให้ทุกอย่างมันตบตบพวกบัญชีพวกเนี้ยกลับมาเป็นบัญชีที่เป็นปกติได้นะครับ ก็ให้เวลา สาม ปีในการแก้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าน่าจะเริ่มได้เลยแหละ แต่ว่าก็รายละเอียดลึกๆ เห็นว่าจะต้องไปคุยเป็น เป็นรายๆเลยแหละ เพราะว่าเขาก็ต้อง ต้องไปเลือกนะครับว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่ ที่ยังไม่ได้จ่ายมาหนึ่งปีเนี่ยจะได้รับเข้าโครงการนะ เขาก็ต้องมาดูด้วยว่าไอ้ธุรกิจที่ทำเนี่ยมันไปต่อได้ไหม เป็นธุรกิจที่มันไปต่อไม่ได้ก็อาจจะต้อง ต้อง ต้องยอมทิ้งไปอะไรประมาณนี้ ก็ยัง ยังมีหลายๆเรื่องที่ต้องคุยกัน แต่ประเด็นจุดประกายตรงนี้ขึ้นมานับหนึ่งแล้วเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเม็ดเงินมันค่อนข้างเยอะ และอย่างที่ไบร์ทบอก ถ้าสมมุติว่าพวกนี้เริ่มแบบเรียกว่าการจ่าย หนี้เนี่ยมันลดลงก็ทำให้เขามีเงินในกระเป๋ามากขึ้น ธุรกิจอาจจะเดินได้ดีขึ้น มันก็ช่วยเรื่อง consumption เรื่องการจ้างงานเรื่องอะไรแบบนี้ต่อไปนะครับก็ก็เป็นผลพวงในเชิงเศรษฐกิจที่ค่อนข้างชัด
ครับ ซึ่งถ้ามาดูว่าจะ pinpoint เป็นหุ้นตัวไหนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย จริงๆก็ตอบยากนะพี่มนต์เพราะว่าถ้ามาดูเนี่ย
อืม
เอ่อ สองจุดสาม ล้านบัญชีนะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทก้อนหนี้พวกเนี้ย
อืม
อ่า ภาพนี้จริงๆก็ดีนะ เขาแบ่งมาให้ด้วยนะพี่มนต์
ใช่
ก็แบ่งเป็นหนี้บ้าน สี่แสนแปดหมื่น บัญชี สี่แสน กว่าล้านนะครับ
อือฮึ
หนี้รถเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านบัญชี แต่มูลค่าหนี้ก็ประมาณสัก
อืม
สี่แสน ใกล้ๆกันเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ประมาณสัก สี่แสน ล้าน
อืม
คือด้วยความที่มันกระจายเนี่ย ก็เลยบอกยาก สมมุติถ้าเกิดเป็น เอส เอ็ม อี เยอะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบ
อืม
pinpoint ได้อะ แบงก์ไหนปล่อย เอส เอ็ม อี เยอะนะครับ
ใช่
อย่างเช่น อ่า เอส ซี บี นะครับ เค-Bank แบบนี้ที่ปล่อย
อืม
เอส เอ็ม อี เยอะอาจจะกระทบมากกว่าอะไรแบบนี้ แต่นี่เราเห็นตัวเลขก็คือมันกระจายในทุกๆหมวดเลยนะครับ ซึ่งทุกคนจริงๆพอร์ตเขาก็จะมีพวกนี้หมดอยู่แล้วแหละก็มีหนี้รถบ้างนะครับมีหนี้บ้านบ้าง
อืม ใช่
มี เอส เอ็ม อี บ้าง ก็เลยตอบยากนะครับว่าคนไหนเนี่ยที่ตลาดจะดูทำโทษแรงเยอะเป็นพิเศษก็คงไม่มีขนาดนั้น
อืม
คิดว่าถ้าตลาดมองสั้นๆเป็นลบเรื่องของกระทบ
อืม
นิม เนี่ยก็น่าจะแบบกระจายๆทุกตัวแหละนะครับ
ก็คงเป็นทั้ง sector ที่โดน sentiment ที่อาจจะเป็นช่วงระยะสั้นแต่อย่างที่เรียนว่าถ้ามองไปไกลๆนี่ก็เราเราก็ดูเป็นบวกอยู่นะในเชิงไกลๆนะครับแต่สั้นๆก็ด้วยความที่ลดดอกไอ้คำว่าลดดอกนี่แหละหมายถึงว่าไม่ได้จ่ายดอกนี่แหละทำให้คนอาจจะกังวลเรื่องของกำไรของแบงก์ในระยะสั้นที่หายไปนะครับ
ครับ ซึ่งมาดูราคาหุ้นแบงก์นิดหนึ่งนะครับผม Year to date เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ เอ่อ ตัว บี บี แอล เป็นคนเดียวที่ติดลบนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ Year to date ส่วนตัวอื่นเนี่ยบวกได้อยู่นะครับ
อืม
ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ผมส่วนตัวผมคิดนะว่าตลาดเนี่ยน่าจะมองเป็นลบแหละนะครับในระยะสั้น
อืม
เพราะว่า นิม เนี่ยมันกระทบแน่ๆนะครับ
ใช่
กำไรก็ลดลง เพราะว่าไม่ได้เก็บดอกเบี้ยนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยมันน่าจะ Offset ด้วย Asset Quality ที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
เอ็น พี แอล ลดลงนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้เนี่ย ก็คิดว่ามันคงตอบยากว่าใครจะโดนทำโทษ เพราะว่าอย่างก้อนหนี้เมื่อกี้เห็นแล้ว มันกระจายในทุกๆหมวด
ใช่
คือมันไม่ได้แบบว่าสมมุติแบบมาลดเยอะๆ เอออาจจะไปดูเลยคนไหนมีพอร์ตลดเยอะๆหน่อยอย่างเช่น
อืม อืม
อ่ะ ที ที บี มีลดเยอะหน่อยอะไรแบบนี้ก็อาจจะโดนเยอะ
ที เคพี อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าก็อย่างที่เรียนนะครับว่า เงิน ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เอฟ ไอ ที เอฟ ที่ที่จ่ายคลังไม่ได้เรียกว่าคลังคืนกลับมาแล้วกัน แบงก์ก็อาจจะเอาแค่ก้อนนั้นหรือเปล่าที่จะมาทำแบบช่วยช่วยกับบัญชีที่มีปัญหา เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเขาไม่ได้ว่าต้องช่วยทุกคนไง
ครับ
แบงก์อาจจะคัดแล้วก็มองว่าไม่อยากให้ตัวเองเจ็บตัว <laughs> ก็จะเอาแค่ก้อนนั้น อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะยังตอบไม่ได้อย่างที่ไบร์ทบอกว่าตอบไม่ได้ชัดเจนว่าตัวไหนมันจะโดน เพราะว่าก็ต้องอยู่ที่ที่แบงก์ด้วยว่าเขามองอ่าไอ้ quality ของบัญชีที่ที่จะต้องไปช่วยเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน หรือกลายเป็นว่าอ่ามันไม่มีใครจะฟื้นได้เลย เขาก็อาจจะไม่ช่วยเลย ก็ก็มีโอกาสเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมันยังเป็นไปได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าใน sentiment ก็ต้องยอมรับว่า คำว่าพักดอกปุ๊บเนี่ย <laughs> คนก็ต้องตกใจกันละนะครับ
แล้วก็อันนี้ที่แบงก์ชาติเขา concern ก็คือกลัว กลัวคนเนี่ยจงใจทำตัวไม่ดีเป็นทำตัวเองเป็นหนี้เสียนะครับ
อา <chuckles> ใช่
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะช่วยนะครับก็เหมือน
อืม
strategic default เลย ฉันไม่ ไม่เบี้ยวหนี้ แล้วก็จะได้
อืม
เดี๋ยวให้มีคนมาช่วยแบบนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน ถ้ามองในมุมของ policy maker คนที่ออกมาตรการนะครับ
อืม เขาก็เลย cut off ไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลา เพราะไม่งั้นถ้า ถ้าสมมติไป cut สิ้นปีก็จะช่วงนี้คนก็จะไม่จ่ายแล้ว <chuckles>
ตอนนี้รีบ รีบ รีบ default เลยนะครับ
ใช่ ก็ก็เชื่อว่าโครงการนี้ก็น่าจะ น่าจะมีคนออกมาโวยแหละว่าถ้าเป็นเด็กดีแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือ
อืม
เด็กดีไม่ได้ช่วยเหลือแต่เด็กไม่ดีกลายเป็นว่ามีคนไปอุ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เป็นประเด็นที่ ที่ทางคลังหรือว่าทางรัฐมนตรีวันนั้นที่คุยเนี่ย ท่านก็ concern ตรงนี้แหละ ว่าคน ก็แน่นอนนะว่าคนพอทำดีแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือก็อาจจะมีเสียงโวยวายออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องดูว่าแบงก์จะจัดการอะไรต่างๆไง ก็โดยรวมๆก็คงต้องเป็นการเจรจาเป็น account account ไป นี่ก็เลยต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะถึงจะเห็นเอฟเฟกต์กัน
ครับ ก็สำหรับกลุ่มแบงก์ต้องบอกว่าเรา underweight ทั้ง sector อยู่
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ วิวของเราตอนนี้ก็คือ เอ่อ เดือน สิบสอง เนี่ยที่ประชุมกนง.ครั้งสุดท้ายของปีนี้ไม่น่าจะลดดอกเบี้ย
อืม
ก็คือคงไว้ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เอ่อ ต้นปีหน้าเนี่ยอาจจะลดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมว่าจังหวะที่ดีที่สุดของแบงก์เนี่ยคือลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะครั้งสุดท้ายแล้วแหละนะครับ
อืม
สมมุติถ้าเฟดเขาก็ลดการลดดอกเบี้ยด้วยนะ เพราะว่าคุณทรัมป์มาเนี่ย
อืม
อย่างคุณพาเวลล่าสุดก็บอกว่าอาจจะลดเหลือแค่ สอง ครั้งสำหรับปีหน้าเนี่ยนะ
อืม
ซึ่งก็เห็นตลาดมัน price in ใน Fed Fund Future แล้วเนี่ย เอ่อ แบงก์ชาติก็อาจจะลดอีกแค่ครั้งหนึ่งในปีหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เอ่อ ดอกเบี้ยอย่างน้อยระยะสั้นๆเนี่ยมัน bottom ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าจุดนั้นน่าจะ น่าจะ trading แบงก์ได้อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ค่อย ค่อยหาจังหวะเก็บ แต่ตอนนี้ข่าวนี้ก็มองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคิดว่าอาจจะมีทำให้ราคาหุ้นมัน
อืม
underperform ได้ แต่ถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ย ก็ ก็ยังมี buy อยู่นะ สำหรับแบงก์ใหญ่จะเป็นตัว
อืม
เอส ซี บีนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ปันผลดีครับ
ครับ